ก็มาถึงแล้วครับ สำหรับโรงงานโคมา เมื่อก่อนเรียกว่าโคมาโคเรียเนาะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น HK โคมาหรือฮันกุกโคมานะฮะฮันกุกแปลว่า เกาหลีนะครับก็เป็นโรงงานระดับโลกนะฮะวันนี้ก็พาทีมงานมาเยี่ยม 30 คนนะครับก็ทุกคนก็สนุกมากเพราะครั้งนี้พิเศษครับอากาศติดลบนี่เห็นเดินชิวเนี่ยอากาศติดลบนะทุกคนเดี๋ยวดูเลยว่าตอนนี้กี่องศานะทุกคนแต่น่าจะไม่ถึงศูนย์หรอก4 องศาวันนี้อากาศดีขึ้นนะครับสบายๆวันนี้4 องศาสบายๆทุกคนนะก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า ธุรกิจอะโทมี่ของเราอะเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เราไม่ต้องกังวลหรอกครับเรื่องคุณภาพโรงงานเนี่ยมโหฬารมากนี่เราเดินอยู่โรงงานน้ำใหญ่มากๆนะทุกคนก็เป็นระดับโลกอยู่แล้วไม่ใช่ครีมที่บรรจุในตึกธรรมดานะทุกคนเพราะนั้นก็ใช้ได้อย่างสบายใจแต่ว่าอยากชวนทุกคนมาว่าทำยังไงจะหาเงิน จากผลิตภัณฑ์มากกว่าเพราะเวลาเราซื้อของเราเสียเงินไหม เราเสียเงินนะแต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีหาเงินอะโทมี่เนี่ยทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ทุกคนก็รีบมาเรียนฮะเข้าระบบนะศึกษาใช้สินค้าไปเข้าระบบทำง่ายๆแค่นี้ใช้สินค้า เข้าเรียนหนังสือ แล้วคุณก็จะรวยได้ครับทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปหา อีกอันนึงที่เป็นความร่วมมือนะ ระหว่างที่เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าของอะไรนะเคลลี่นะครับสถาบันนิวเคลียร์ของเรานะครับกับบริษัทโคมาก็จะตั้งชื่อว่าโคมา BNH หรือว่า Beauty and Health BNH ย่อมาจาก Beauty and Health ซึ่งแปลว่าสวยแล้วก็สุขภาพดี จริงๆ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นโรงงานเฮโมฮิมเลยนะที่เรากินกันนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้เปิดให้เข้านะเนื่องจากว่า ขนาดของโรงงานเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดนิดนึงคนมาเยอะก็ไม่ดีด้วยแล้วเป็นอาหารเสริมด้วยทุกคนนะก็เนี่ยเดี๋ยวคงจะได้เห็นรูปกันนะครับข้างหลัง และเราก็ตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มาเที่ยวโรงงาน โคมา BNH แล้วก็ HK โคมาสวัสดีครับ